แจ็คแจ็คมานี่รู้จักมึงมาหาลูกพี่ด้วยนี่ ถามเราด้วยไปเกินจังสั้น
เอ้ยสั่นหัวหน้า
คือไปนั่งกินข้าวตากแดดจังสั้น
จังซี่ละโควิดแม่เขาเจ้าบอกว่าให้กินร้อนนะ
ฮะ
หากเลยกินร้อนนะ
กินร้อน
อืม
ซ่อนกลางเลยวันเนี่ย
มันร้อนกลางง่ายไหม
โอ้ยมันบนซ่อนกลางเนี่ยนั่นน่ะ
มันยังร้อนน้อย
มันทับพี่มันห่อนโพดมึงแน่โอ้แดดจ้าจ้าอยู่ โอ้
กินร้อนกินร้อนที่เราไม่ต้องย่านโควิดกันนะ
ตอนตอนตอนเอาลมมากลางลูกพี่ตอนเลย ไปนั่งกินในร่มลูกพี่ไปนั่งกินในร่มพุ่นน่ะ
โอ้
ไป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 นั่งกินในร่ม
ที่ไปกินร้อน
ไปไปไป
ลงมากลางลง
ไปนั่งกลางร่มไปแล้วกลางร่มไปแล้วไปนั่งกินในร่ม
กินในโฮมเนี่ย
โอ้ย
เออกินในโฮม
บ่ได้บอกตอนนี้กูห้อนตายแล้วนี่
ฮะ
บ่ได้ตอนนี้กูห้อนตายแล้วเอาร่มมากูนั่งกินในร่มนี่ไหม
เอานักร้องมาร้องให้เพลงให้ฟังบ่
เอาเอาเอา
แจ็คแจ็คมาร้องให้เราฟังหน่อยแจ็ค
เอามาแนวเลยนะ
โควิดสิบเก้าประสาทแดกเราแล้วนี่
มามามา มาต้องย่างโควิดเดี๋ยว
กระแยงยามฟ้าแรงคำลงมา
คาเฟ่นี่แม่
เกียรตินาร้องยามฟ้า
เดี๋ยวผู้ใดหวังมากินร้อนร้อนกลางกินในห้องแล้วนี่
หมอลำฟ้ากันมวน เมฆดำลอยปันกวนฝนตกมา
โอ้ยต้องย่างโควิดกันนะอยู่ในที่โล่ง กินร้อนช้อนกลางอยู่ในที่โล่ง
กินร้อนซ้อนกลางในที่ร่ม เป็นบ้าไปแล้วเอาเอาเขาไปนั่งเป็นหมู่แล้ว
เอาห่อนเขาก็นั่งกินในห้องนั่นสิ
เออเออเอาอีหลาจับกล้องให้ไอ้นะไปนั่งกินน้ำเหล้าเนี่ยวะ
มามานั่งกินในร่มดู
โอ้ เย็นเนาะ
สวดมนต์น้ำบ่
โอ้
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
ถวายเพลงไงบ่เดี๋ยวนี้
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โควิดจงหายไปโควิดจงหายไปโควิดไม่หายพวกกูสิเป็นบ้า
ขนาดนั่งในห่มขนาดนั่งในร่มนั่งหอน